โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป คนทนอย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดย้อนไปไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยรักแล้วเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญรวมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไปทำให้ใจเริงรื่นสุขกันเถอะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นที่จะดำรง อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบายสุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยรักแล้วเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสุขสันยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญรวมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจเริงรื่นสุขกันเถิดดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นที่จะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคน ทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
วันนี้มาสุขกันเถอะเราครับ จากท่านเฉลิมสภาโจ๊กนั่นเองฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างนี้ฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญเชิญฮะเชิญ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 
ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
เชิญเชิญนั่งตั่งครับนั่งตั่ง
<laughs> นั่งเก้าอี้
นั่งตัง
ค่ะ คุณเฉลิมนะคะ
ฮะ
หรือคุณชยุทธนิตินันท์นะคะ ชื่อจริงๆค่ะ
ฮะ
วันนี้มาร้องเพลง
ชื่ออะไรนะ
ชยุทธ
ชยุทธนิตินันท์
ชัยยุทธเหรอโอ้โหถ้า
ฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าชัยยุทธเจ้านายผมเลยเนี่ย
<laughs> ค่ะ ร้องเพลงสุขกันเถอะเรานะคะบทเพลงเพราะๆจากแกรมแกรมมี่โกลด์ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับเพลงนี้ร้องประจำเหรอแล้วร้องได้ดีมากเลย
ฮะ เออชอบร้องฮะชอบร้องฮะเป็นแฟนสุนทราภรณ์มาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
เหรอ
ค่ะ
เหรอเป็น
เหมือนกัน
ตั้งแต่
แฟนสุนทราภรณ์
ค่ะ
เด็กๆฮะ
โอ้โหถ้าท่านเฉลิมเป็นแฟนสุนทราภรณ์ผมยังไม่เกิดเลยนะแสดงได้รับเบี้ยยังชีพยังครับ
เออใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว
อ๋อยัง
ใกล้แล้ว ถ้ารุ่นนี้ต้องแบบต้องถามคำนี้เลย
อ่าใกล้ฮะใกล้
ใกล้แล้วเหรอ
ฮะฮะ
ผมในอีกประมาณสักประมาณสักสี่สิบห้าสิบปี
ยี่ โอ้โห ผมนึกว่าสักยี่สิบปีอะไร
มีมี เอสเอ็ม เอส ถามเข้ามานะคะ เมื่อกี้นะคะ
ฮะ
บอกว่าคุณเฉลิมเคยมารายการนี้แล้วใช่เปล่า คุณคุณหน้าจังเลย
อืมฮะ
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะเขาถาม
เคยมา
เคยมานาน
มา
ฮะเคยมาครั้งหนึ่งฮะตอน
แล้วนะ ครับ
ค่ะ
ตอนเปิดรายการเลยฮะ
ฮะ
ค่ะ เมื่อสองปีปูด
นี่จะเข้าสองปีแล้วนะ
โอ้ย
ฮะครับ
คุณแฮก ปูดแล้วสองปีปูดแล้ว
เวลาเร็วมากให้เวลาเร็วมากเลย
ฮะ
ฮะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกสนานกับรายการสภาชาวบ้าน
ผม คุณต้อมผมตั้งคำหนึ่งผมต้องถามให้ได้คำนี้
ค่ะ
อืม
เอ่อเรื่อง ยาไอยาบ้านี่ไปจับพันล้านนี่เป็นไงเอาไว้ไหน
อ๋อ คือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
จับแล้วก็เอาไปทำลายเก็บไว้ก่อนฮะแล้วก็ทำลายฮะเมื่อคดีสิ้นสุดนะฮะ
ฮะ ไม่เอาไปขายต่อเหรอ เอาทำลายเลยใช่ไหม
ทำลายดีกว่า
พันล้านนี่ละลายทิ้งเลยคือมันเป็นของไม่ดี
ทำลายหมดเลยฮะ ใช่ฮะ
ทำลายชาติ
ฮะเป็นผีนรกฮะ
ฮะ
ฮะ
ก่อนที่มันจะมาทำลายชาติเราทำลายให้หมดเอ้ท่านนี่สม
ใช่ฮะ
ค่ะ
เอ่อท่านนี่สมกับเอ่อตำรวจกองปราบจริงๆ
เขาบอกว่า
สุดยอด
อดีตอดีตตำรวจ
ท่าน
อดีต
กองปราบสิบเอ็ดปี
เลยฮะ
ผมอยู่กองปราบมาสิบเอ็ดปี
อยู่กองปราบสิบเอ็ดปี
ฮะ
โอ้คุณท่านพูดขนลุกเลยเนี่ย
คุณแฮก
ฮะ
คุณคุยกับใคร
ฮะ
อืม
ระวังเนื้อระวังตัวหน่อยนะ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ตอนนี้เอ่อผมก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
อืม
ฮะ
ค่ะ
เป็น
ก็ภูมิใจเรื่องเรื่อง ฉายาที่สื่อให้นะฮะในการปราบยาเสพติดเนี่ย
ฮะ ครับเอาจริงเลยนะฮะ
กุมารทองขนองศึก
เลยฮะ
โอ้โห
นี่
กุมารทองขนอง
ค่ะ
ฮะขนองที่จะสู้กับอบายมุข
ศึก อ๋อ แล้วท่านท่าน
ยาเสพติดซวยบอล
ท่านเฉลิมฮะ
ฮะ
ท่านเป็นกุมารทองขนองศึกกลัวไหมฮะกลัวควายธนูไหม
เดี๋ยวนะ
นี่ตอนนี้นะมีแฟนท่านเฉลิมโทรเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่นิดค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณต้อม
สวัสดีเจ้า
คุณแฮกและ
ครับ
ท่านคุณเฉลิมค่ะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าเรียกยาก
ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากคุณเฉลิมนิดนึงนะคะ
ฮะ
ฮะ
เอาเอาคุณนิดครับ
ค่ะฝาก
เอาเฉเอาเฉลิมได้ไหมเฉลิม
ฝากคุณเฉลิมนิดนึงนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ให้จัดการสามเกินนั่นหน่อย
โอ้โห
อ
อ๋อ
เอาท่านท่าน
สาม
ื
รับปาก
สามเกลอ
ม
ไหมเขาว่าไงว่าไง
เมื่อกี้นะ ฮะ
จัดเยอะๆเลยอ่ะจัดเต็มไปเลย
ฮะ
นะคะ ฝากหน่อย
ฮะ
เพราะว่า
ก็เมื่อกี้มีใครอ๋อเพราะว่าอ่าให้เออออกความเห็นต่อครับโทษ
คน นะคะ เราเราพูดไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นคือเราเป็นประชาธิปไตยที่จะแสดงออกอย่างคุณโชคไพศาลพูดนะคะ
ฮะ ฮะ
ไม่ผิดนะคะ
ค่ะ
เราเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงออก คือท่านทั้งสามเนี่ย ควรที่จะน่าจะไปนุ่ง นุ่งผ้าซิ่นมากกว่า นะ
อืม
เปรียบอย่างนั้นเลย เพราะว่า ท่านนายกเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะท่านท่านท่านคิดยังไง
อืม
คิดยังไงถึงได้ว่าท่านนายกเรา
อืม
ไปที่
อ่า
ไปที่ทำ
โฟ
อ่า
ไม่ดี
ซีซั่นนะคะ
อ่าที่โฟร์ซี
ไม่สมควร
เอ่อโรงแรมโฟร์
ซั่นอ่าฮะ
ที่จะเอามาพูดแล้วก็
ซีซั่น
ฮะฮะ
หัวเราะเยาะด้วย
ฮะ
ครับ
แล้วเขาก็ปล่อยเขาพูดไปเถอะค่ะบอกคุณโชคไพศาลปล่อยเขาพูดไปเถอะว่า
อืม
เพราะว่ายังไงอ่ะคน คนทำชั่วยังไงก็ต้องได้ชั่วสักวันหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ฮะ
ท่านนายกของเรานี่ท่านเป็นคนดี ท่านนิ่ง
ครับ
ท่านเป็นกุลสตรีแบบงาม
ฮะ
งามทั้งกายงามทั้งใจ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ท่านก็ทำงานเพื่อประชาชนเพื่อพวกเรา
ฮะ
ค่ะ
แล้วพวกเราประชาชนทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ
ครับ
อืม
แต่ว่าทางทาง
อืม
ทางคุณทางช่องของเราเนี่ย คุณต้อมคุณแฮกนี่ไม่ต้องไปกลัวอะไรนะคะ เพราะว่าอีกช่องหนึ่งอ่ะเขาด่าพวกเรายิ่งกว่าอะไรอีก
ผมก็กลัวๆเหมือน
ค่ะ
อืม
กันนะคุณนิด
อ่าคุณเปิดเปิดไปดูได้เลยเนี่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 ย
ฮะ
เหรอฮะ
กำลังกำลังอยู่รังรังรังสีมานเนี่ยมาออกเขาโทรเข้าไปแล้วก็ด่าพวกเราน่าดูเลย
อ๋อ
เหรอฮะ
ขอขอให้ทางทาง
นะ
ทางเจ้าหน้าที่อ่ะดูหน่อยไอไอในใน channel อะไรนะในชั่นในชั่น
ฮะ
อืม
ไม่ใช่ใน channel มันวิทยุแล้ว
อืม
ในชั่นอ่ะ
National
เออ
มันเป็นฐานไฟมันเป็นช่อง
<laughs> โฆษณาให้เขาเลยนะ
เออ
มัน
เนี่ย
ฐานฐานไฟฉายเหรือครับ
โมโห มันโมโห ตอนนี้ตอนนี้โมโหนะเนี่ยโมโหมากแต่เมื่อ
ฮะ
อืม
ค่ะ
กี้ฟังอยู่เปิดกลับไปกลับมาเนี่ยโมโหมากเลย
ฮะ
เพราะ
อืม
ขอให้เจ้าหน้าที่ลองลองเปิดเข้าไปดูไอ้ช่องเนี้ย
คุณนิดครับ
นะคะ
ถ้า
ฝากฝากไว้หน่อยนะคะ
เออ
ท่านเฉลิมนะคะ
ฮะครับ
แล้วทุกท่านนะคะถ้าคุณต๊อบต้อมคุณแฮกและคุณคุณ
ค่ะ
ครับ
คุณ
ขอบคุณมากฮะ
<laughs> คุณรูปหล่อ ไม่ไม่อยากพูดรูปหล่อแล้ว
เออ
เออ
ไม่น่าไปเหมือนเลยอ่ะ
เออก็เหมือนกันใช่ไหม
อยากพูดเลย
เออ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะพี่นิด
โอเคฝากไว้เท่านี้นะคะ
ฮะ
ขอให้ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่าน
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาฝากไว้ด้วยนะ
ขอบคุณฮะ ฮะใช่ฮะ
เออครับ
ก็ทำอะไรไปเกินไปหรือเปล่า
ฮะ อืม
นะเออต้องต้อง
ค่ะ
ก็อยู่ที่ท่านนั่นแหละเขาฝากท่านท่านก็ดูแลเอง
ระวังนิดนึง ฮะ ฮะ
ผมก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ผมไม่มีอำนาจอะไร ท่านมีอะไรก็ท่าน
อืม
เขาบอกว่า
จัดการให้หน่อย
ใช่
อ้ามีสายเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้สายของคุณคุณพินนครปฐมสายหลุดไปยังไงติดต่อเข้ามาใหม่นะคะ
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ขออนุญาตรับสายคนร้อยเอ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ คนร้อยเอ็ด
ครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้
คุณนัท
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีท่านรองนายกเฉลิมครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อืมอยู่วงไหนอยู่วงไหนเนี่ย
อ่า
ฮะ
อยู่วงไหน
เขาเคยเขาเคยอยู่วงมีไหมมีวงไหมคะ
อ๋ออยู่เมื่อก่อนอยู่สายันสัญญา
<laughs> อยู่วงไทยพาณิชย์
ไม่ใช่เมื่อก่อนเห็นเคยถามว่าอยู่ฉบับไหนวันนี้ผมถามว่าอยู่วงไหนอยู่วงไหน
วงไหนนี่คือวงอะไรเอ่ย
อ่า
เออ
ผมรู้ว่าคุณคุณคุณนัทจะถามอะไรผมเรียกตัดไปก่อนสายันสัญญา
ไม่ผมต้องถามแน่ๆวันเนี้ย
ฮะ
ค่ะ
อ่ายิงคนสิบนัด
อ่า
กลางวันแสกๆประชาชนเป็นร้อยๆเป็น
อ่า
หลายๆตาหลายๆคู่สายตาเนี่ย
ครับครับ
ทำไมตำรวจของเรายังจับไม่ได้ยังหาหลักฐานอะไรไม่ได้
เอาฝากท่านเฉลิมเลยครับฝากเลยฮะฝากเลย
เออผมก็คนผมก็คนมหาชัยถ้าเกิดว่าตำรวจนะครับท่านรอง
ฮะ
ถ้าเกิดตำรวจหาหลักฐานอะไรไม่ได้ยิงคน ทำอะไรไม่ได้อย่างนี้ผมว่ามีปัญหาแน่ครับ
ฮะ
อืม
ก็ตอนนี้กำลังเร่งเร่งสอบอยู่ไหมฮะคุณนัท
อ่าต้องเร่งๆหน่อยครับต้องจี้ๆหน่อยท่าน
ฮะ
ครับเพื่อเพื่อประชาชนนะฮะเพราะว่าตำรวจ
ค่ะ
ทำทำทำคดีอยู่นะฮะแต่ว่า
ฮะ
ครับตอนนี้ตอนนี้ก็มหาชัยก็เป็นตัวชี้วัดแล้วว่า
จะทันใจหรือหรือเปล่าเนี่ยต้อง
อ่าหลายๆเสียงหลายๆคนก็รู้แล้วแหละว่าใครผิดใครถูกเห็นไหมครับ
ฮะ
จากผลการเลือกตั้งอบจของเราที่ผ่านมา
อ๋อ
อืม
ฮะ
อ่าก็ย่อมจะเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วทั้งสองด้านนะครับท่าน
ครับ
คนรักกันทั้งเมืองมหาชัยทั้งสองด้าน
เขาเป็นเพื่อนกันด้วยครับ
อ่าเขาเขาก็เขาก็สนิทกัน
ฮะ
ใช่ฮะ
ครับทีนี้ว่าคนมหาชัยมันรักทั้งสองด้านแหละแต่ทีนี้ว่าคนมหาชัยเนี่ยเป็นคนที่รู้ผิดรู้ถูก
อืม
อ่าคนทำอะไรที่เกินไปแล้วก็ไม่ถูกแล้วก็ไม่รับผิดชอบคนก็เลยไม่ค่อยชอบจริงๆแล้วเห็นไหมครับท่านอ่าฝ่ายหนึ่งก็เป็นสสอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นอบจก็
อืม อืม
อืม
ลองวัดผลดูว่าคนรักทั้งสองฝ่าย
ครับ
แต่ทีนี้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ ทำไม่ถูกคนก็ไม่เข้าข้าง
ฮะ
ค่ะ
ความนิยมก็จะน้อยลง
ฮะ
ก็จะเป็นตัวชี้วัดตรงนั้นเราเห็นเห็น
อืม
ครับ
กันอยู่
ฮะ
ค่ะ
นะครับและทีนี้ก็ฝากท่านนายกด้วยว่าดีแล้วที่อยู่เฉยๆไม่ไปตอบโต้ใคร
อืม
อืม
อืมเขาจะถามอะไรก็ไม่ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรเพราะมันเป็นเรื่องไร้สาระนะครับท่าน
อืม อืม
ใช่ครับเพราะว่าทองแท้
อืม
อ่า
ไม่กลัวไฟลนนะฮะ
ถ้าดีก็ท่านก็
โอ้โห คุณพัฒกุมารทอง
ช่วยตอบแทนช่วยอะไรบ้างแล้วก็ ระวังหน่อยนะครับเขาเป็นนักเรียนนอกนะครับไปดีเบตกับเขาก็เดี๋ยวจะแพ้เขานะ
อ่า
อ่าต้องระวังหน่อยนะครับอย่าไปท้าทายเขา
<laughs> สู้เต็มที่ฮะไม่เป็นไรฮะ
ต้องยกให้ท่านคนข้างๆอ่ะระวังหน่อยระวังหน่อย
<laughs> ว่าข้อกฎหมายแน่นปึกฮะไม่ต้อง
เขาจบนักเรียนนอกมานะครับแล้วสูงแล้วเขาสองสัญชาติด้วย
เออเออเออ
ต้องระวังนะครับ แล้วโดยเฉพาะคนภาคอีสานเขาจะใส่สองภาษาเด้อระวังเด้อ
อ่า
อ่า
ไม่ธรรมดาเด้อครับ
<laughs> ค่ะขอบ
ยังไงก็ฝากท่าน
ฮะ
อ่าเร่งๆเรื่องคดีหน่อย
คดี
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับอย่าปล่อยให้เรื่องเงียบไป
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็น อ่าเป็นคนที่มีอภิสิทธิ์ทำอะไรแบบนี้ต่อไปจะสอนลูกหลานไม่ได้
ครับ
อืม
อืม
นะครับประเทศไทยมันจะยุ่งประเทศไทยมันจะลำบากถ้ากรมตำรวจทำแล้วยิงคนกลางวัน
ใช่ครับ
ฮะ
สิบนัดนะครับท่านสิบนัดคนมองตั้งแต่นัดแรกแล้วครับ
อ๋อ
ฮะ
อ่าทีนี้เขาบอกว่าอยากถาม อ่าอยากรู้เรื่องราวต่างๆรายละเอียดให้ไปถามคน รอบๆด้านแล้วก็ไปถามชาวบ้านดู อ่าตรงนั้นจะวัดผลได้ตำรวจก็คงไม่เอาอ่ะต้องหาหลักฐานให้มันชัดเจน
อืม
ถ้าเกิดว่าใช้ใช้ตรงนั้นได้
คนส่วนมากจะรู้ฮะคุณนัท รู้แต่พูดอะไรไม่ได้
ก็คง รู้แล้วก็คงตัดสินไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ทีนี้คนไม่ยอมรับสักอย่างถ้าต่อไปถ้าเป็นแบบนี้ประเทศไทยก็คงจะบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไม่ยอมไม่ต้องยอมรับสักอย่างหลักฐานมึงก็ไม่ต้องส่ง
ครับ
อืม
เดี๋ยวมึงก็รอดคุกไปรู้ๆไปอย่างเงี้ยมันก็
อืม
ไม่ต้องห่วง
ฮะ
สบายใจ
ฮะท่านท่านเฉลิมท่านจัดการเอง
ใช่ใช่เพราะว่าหลักฐานพยาน
ค่ะ
ฮะ
มัดแน่นอยู่แล้วฮะฮะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณ
ทั้ง
อ่
นัท
กล้อง
าขอบคุณ
ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับท่าน
ขอบคุณ
ค่
ครับขอ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ให้อ่าเจริญก้าวหน้ากันทุกท่านนะคร
ขอบั
บ
ฮะ
คุณมาก
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับสายคุณนัทบอกว่าจะฝากเรื่องนี้นิดนึงเรื่อง
เออ
ค่ะ
ทำผิด
อืม
ไม่ต้องห่วงฮะตอนนี้ถ้าคนทำผิดต้องรับผิดเห็นไหม
ค่ะ
อืม
สาวใหญ่ที่เชียงรายฮะติดคุกร้อยสี่สิบปีรับสารภาพเหลือเจ็ดสิบปี
อืม
อืม
คนเราอายุเท่าไหร่เนี่ยติดคุกร้อยสี่สิบปี
เหลือครึ่งหนึ่งเหลือครึ่ง
เออแค่ไป
อ่ะ
อ๋อ
ฉ้อโกงเขา
ไป
เจ็ด
เฉยๆอ่า
รับสายได้แล้วนะคะ
สิบปี
ครับผม
คุณแฮกค่ะสวัสดีค่ะคุณทองพูน
ฮะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณทองพูนโทรจากจังหวัดไหนคะ
โทรจากโคกโพป่ะครับ
ศรีสะเกษครับ
อ๋อ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษ
อ่า
ค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับ
ค่ะค่ะคุณทองพูนพูดได้เลยค่ะ
ครับเป็นเป็นข้าราชการสวมเสื้อแดงมันผิดตรงไหนครับ
ได้ยินชัดเจนนะคะ อืม
อ่า
ผิดตรงที่ตรงไหนใช่ไหมต้องไปถามจ่าประสิทธิ์ดูครับ
อ่า
คุณทองพูน คุณทองพูนต้องไปถามจ่าประสิทธิ์ดู
คุณทองพูนครับคุณทอง
ครับ
ครับ
พูนช่วยปิดเสียงทีวีด้วยนะคะฟังในโทรศัพท์อย่างเดียว
ก็ ครับ
ฮะ
ผิดตรงไหน
ค่ะ
อ่าชัดเจนแล้วฮะชัดเจนแล้วครับทองพูนฮะ
ครับผม
ครับผมเอา
ค่ะ
ครับ
ต่อฮะแล้วข้าราชการใส่เสื้อแดงเป็นไงนะฮะ
ผิดตรงไหน
ครับผมก็เป็นข้าราชการเหมือนกันครับ
เออ
ครับ
ค่ะ
ผม ครับ
ฮะ
เป็นข้าราชการสวมเสื้อแดงมันผิดตรงไหน
โอ
อ๋อ
้
ฉันก็คนไทย
ไม่ได้ใส่กลับข้างนะ
มีสิทธิ์สวมใส่ทุกสี
ต้องถามท่านเฉลิมแล้วล่ะฮะ
ที่ชอบเสื้อแดงเพราะเป็นสีแห่งศักดิ์ศรี
ครับ
สร้างสามัคคีอบอ้อมอารีไมตรีสัมพันธ์
โอ้
อ่าครับคุณทองพูนโคกโพฮะ
ครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับผม
อ๋อเสียงเพราะเสียง
ร้องเพลงให้เราฟังด้วย
อ่า
เพราะฮะ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ฮะ
เลย
ครับ
จริงๆผมแต่งจบแล้วครับ แต่ว่าผมผมไม่อยากร้องมันนานไป
ฮะ
พรุ่งนี้
คุณทอง
ครับเป็น
มาร้อง
พูน
กำลังใจให้
ให้ฟังต่อ
ทีมงานนะครับ ขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับเสียง
ฮะ
ครับ สวัสดีครับ
เพลง
สวัสดีครับคุณทอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พูนโคกโพจังหวัดศรีสะเกษ
จากศรีสะเกษอ่ะ
ศรีสะเกษนะคะ
ครับผม
มีโคกโพด้วยนะ
ค่ะ
ฮะ
มีสายเข้ามาอีกสายหนึ่งขออนุญาตรับสายเลย
ฮะเอาท่านเฉลิมรับเลยฮะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
รับสายเลยฮะท่าน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอะไรคะ ได้ยินไหมคะ
อ๋อ ดู
คุณพิน
ช่องไทยทีวีอยู่แหมรับไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
นะฮะ
ช่องเรานี่นิ่มมากแต่ช่องเขานี่โอ้โห ทั้งส่งข้อความทั้งหน้าตาลีลาไปหมดเลยนะคะ
ฮะ
อืม
ดูแล้วเครียด อยาก
เหรอฮะ
ค่ะ
อยากจะเอา
มาดูสภา
อยากจะเอา
อยากจะเอาพลาสเตอร์แปะปากคนผู้หญิงอะค่ะ
ชาวบ้านดีกว่า
อยากจะคว้างก็เสียดาย
เสียดายทีวี
<laughs> หรือเปล่า
สุดๆนะคะ
เนี่ย ทีวีตั้งสี่สิบสองนิ้ว
ค่ะ
<laughs>
ทำยังไงดีคะ
เอาร้องเรียนท่านเฉลิมนะฮะท่านเฉลิมมาแล้วเนี่ย
บอกนายกก็ดีคะ โอ้ของเรานี่นิ่มมากเลยของเขานี่โอ้โหสุด
ก็
อืม
ๆด่าอย่างเดียวเลย
ฮะ
ค่ะ
ดูช่องที่ทำให้ให้ให้มีความสุขดีกว่าฮะ
โวยอย่างเดียวเลย แดกดันทุกอย่างฟังแล้วแบบ
อืม
อ่า
เครียด
ครับ แล้วมาดูของเรานี่เครียดไหม
ฟังแล้วเครียดไงแบบว่าเออมาดูของเราแล้วก็ไปกดของเขาหน่อยหนึ่งฟังพอฟังพอเครียดก็มากดดูของเราเออของเราฟังสบายใจของเขาแล้วแบบ
เออหาย
เออ
สบายหู
เครียด
อ่า
นะคะ
ผมก็ตกใจดูของเขาเครียดมาดูสภาชาวบ้านเครียดกว่าเขาอีก
ก็ได้มีวิธีการนะ <laughs> คลายเครียด
ฮะ
ค่ะ
ด้วยสภาชาวบ้าน
ค่ะ
เอาทักทายท่านเฉลิมหน่อยครับคุณพินฮะ
สวัสดีครับคุณพินครับ
นายกเรานิ่มมาก
อืม ฮะ
อ่าตื่นเต้นนะคะ
นี่ไม่โต้ตอบใคร
มีสายรอ
ไม่เคยโทรค่ะแต่ว่าพอดีดูช่องนั้นอยู่ก็เลยโทรเข้ามาหน่อยหนึ่งรับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้อะค่ะ
โอ้โห
ฮะ
ค่ะ โทรเข้ามาค่ะ
อืม
ช่องเราเนี่ยรับได้ตลอดเลยนะคะ รับสายได้ทุกท่านค่ะ
ฮะ
คุณพินอยู่นครปฐมเลี้ยงหมูด้วยหรือเปล่าคะ
สู้ๆนะคะเอาใจช่วย
สู้
ครับผม
นายกด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณพินครับ
ค่ะ โทรเข้ามารอบที่สองแล้วนะคะ
ครับ ฮะ เอา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณพินบอกว่าสู้ๆท่านสู้ป่ะท่านเฉลิมสู้ใช่ไหม
ๆสู้ๆอ่า สู้เลยฮะ ยังสู้อยู่ฮะยังสู้
สู้ต้องยกยกหน่อยสิท่าน
สู้อีกนานฮะ
โอ้โหแข็งแรงเห็นเห็นท่าแข็งแรงมาก
<laughs> สู้สู้ฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมที่โทรเข้ามานะคะ กรุณาปิดเสียงทีวีฟังในโทรศัพท์อย่างเดียวไม่งั้นเสียงมันจะดีเลย์นะคะ
ครับ
ก็ปิดปิดโทรปิดทีวีดีกว่า
เสียงมันเสียงมันกระกระท่อนกัน
อ๋อ
ใช่
ครับ
ฟังในโทรศัพท์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ฮะ
ค่ะ รับสายอีกสายหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
อ๋อผมวินัยครับคุณต้อม
คุณวินัย
คุณวินัยฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณวินัยแสดงความคิดเห็นยังไงคะวันนี้
อ๋อก็แสดงความคิดเห็น อะไรนะที่คุณว่าอะไรนักท่องเที่ยวดีๆเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ที่มาเที่ยว
อ๋อ
ต้องคัดไหม
อะไรอ่ะปริมาณหรือคุณภาพ
ค่ะ
อ่านักท่องเที่ยวดีๆก็มันก็น่าให้เขามาแหละนะแต่ไอ้ที่มาแล้วมามาก่อเหตุจะมาวางระเบิดจะมาอะไรอย่ามาเลย
ครับ คุณคุณวินัยฮะ
ครับ
ถ้าพูดเรื่องระเบิดต้องฝากท่านเฉลิมมา คุยท่านเฉลิมเลยครับ
ใช่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวินัยฮะ
ครับ
คุณวินัยพูดถูกฮะเราต้องต้องต้องเลือกเรื่องนักท่องเที่ยวนะฮะ
แหม อ่าต้อง ต้องเลือกสิครับ
นะฮะต้องสกรีนคืออย่างพวกที่อมเอ่อที่ อมพวกยาเสพติดเข้าไปในตัวเนี่ยนะแล้วต้องมาเอ็กซเรย์เนี่ยเสียงบประมาณ
อืม อืม ครับ
นะเสียเวลาด้วย
ฮะ
ครับ
นะฮะพวกที่เป็นแก๊ง
ครับ
call center
อืม
นะฮะ
อ๋อ
พวกที่เข้ามาขายบริการทางเพศ
อ่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
า
นะฮะ
ฮะ
ฮะ
ฮะเยอะฮะเยอะต้องต้องสกรีนฮะ
ครับ
ใช่
อืม
เออกลุ่มนี้มันยังไงล่ะ
ฮะ
มัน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 มาเที่ยวแบบไหนมาขายบริการทางเพศอะไรครับ
มี
นะคะ
และอมยาโอ้
ฮะแฝงมาฮะแฝงมา คือแฝง
เออ
อืม
มาจากเป็นนักท่องเที่ยวอะฮะ
อ่ามาแบบนักท่องเที่ยวปลอมหรือเปล่าครับแบบนี้
ใช
อ่าปลอ่มอ่า
ฮะ
อ่าปลอมเข้ามาแล้วแล้วก็อะไรที่ที่ท่าน
คุณวินัย
ท่านรองว่าเนี่ย
คุณวินัยคะ
ครับ
วันนี้คุณวินัยโทรมาช้ามากเลย
ครับ พรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อครับคุณนายฮะ
หมดเวลา
ครับครับ
พรุ่งนี้โทรมาใหม่นะคะ
ครับเวลาหมดพอดีขออภัยมากขออภัยครับผมขออภัยอย่างสูง
พรุ่งนี้โทรมาใหม่
ครับครับ
ครับผม
ค่ะค่ะวันนี้
ครับครับ
วันนี้นะคะ
ครับ
อืม
ท่านเฉลิมมาจริงๆดิฉันแบบคุณคุณแฮกไม่สังเกตเหรอดิฉันนั่งตัวหดเลยเพราะคนที่โทรเข้ามาแต่ละท่านน่ะคือท่านคิดว่าเป็นตัวจริงอ่ะ
ฮะ เลย
<laughs> เราก็ขนลุกไปด้วย
ครับครับคุณต้อม
ขอบคุณค่ะ
อ่
ครับผม
วันนี้ขอขอบคุณนะคะพี่เฉลิมสภาโจ๊กนะคะขอบพระคุณมากเลย
า ฮะฮะ อ่าอ่าขอบขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณฮะขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
มากครับ
ฮะ
ผู้ชมทางบ้านนะคะสาย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกสายที่โทรเข้ามา เอส เอ็ม เอส ทุกข้อความด้วยค่ะ
ครับ ฝากถึงคุณนัทฮะตอนนี้คุณเฉลิมอยู่วงไหนเราอยู่วงเดียวกันนะฮะ <laughs> ทั้งสองสภานะฮะสำหรับวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีฮะ
ร่าเริงสุดเหวียง พาควายเอียงโอบไหล สวรรค์นะสิสวรรค์รำไรพิไรโอบไหล ล้อมเรา